สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่แดดดี วันนี้เราจะพามาดูดอกแอปเปิลกัน ดอกแอปเปิลสวยงาม สวยงามไหมคะ ดอกแอปเปิลช่วงนี้กำลังออกดอก ต่อไปก็จะเป็นลูกผลออกลูกผล โอ้ยดูหล่นเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ หล่นเต็มเลยแล้วมันจะมีดอกเชอรี่ นี่ดอกเชอรี่เห็นไหมดอกเชอรี่ ดอกเชอรี่ ดอกเชอรี่นี่ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เชอรี่ต้นใหญ่อันนี้ มันจะลูกไม่ใหญ่ค่ะ อันนี้ ถ้าจะลูกใหญ่จะเป็นต้นนี้ค่ะ จะเป็นต้นนี้ แต่ว่าต้นนี้มันจะตายแล้ว ลูกใหญ่ก็จะเป็นต้นนี้ แล้วก็จะมีดอกทิวลิปข้างๆ ปลูกไว้ ประดับ หอมนิดหน่อย <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อกัน นี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้าน แดดดีนะคะวันนี้ นี่ก็จะมีต้น
บราสเบอรี่ตรงนี้บราสเบอรี่เห็นไหมกำลังมันตายแล้วก็ต้องตัดออกตอนหน้าร้อนตอนหน้าร้อน นี่ก็มันก็เริ่มขึ้นมาใหม่ละกำลังออกนะคะกำลังออก อันนี้ปลูกใหม่ อันนี้ปลูกอันนี้บราสเบอรี่สีเหลืองบราสเบอรี่สีเหลืองค่ะอือฮะก็จะมีต้น
สตรอเบอรี่ มาดูต้นสตรอเบอรี่กัน ต้นสตรอเบอรี่เราปลูกกันตรงนี้ ดอกนะดอกสตรอเบอรี่ก็มีประมาณ10กว่าต้น <laughs> พอได้ให้เด็กๆกิน แล้วก็จะมีปลูกผักตัวนี้ยังไม่ได้เอาผักลง ข้างบ้านก็จะมีไก่เลี้ยงไก่ไข่ ไก่ไข่เห็นไหมคะไก่ไข่ ไก่ไข่ไก่ไข่หน้าบ้านก็จะปลูกดอกไม้ ดอกอันนี้ ดอกไม้หน้าบ้าน ดอกบันไดโอ้สวยงามค่ะ สวยงาม ตามบันไดสวยงามนี่ค่ะนะคะนี่ก็หน้าบ้านก็จะมีดอกไม้ เป็นพุ่มสวยๆนะคะ แต่ไม่หอมหรอกค่ะ ดูดอกพาไปดูนี่ โอ้ เห็นไหมคะ สวยงาม เห็นไหม สวยงามไหมคะ ดอกแอปเปิลดอกแอปเปิลดูสิโอ้ดูสิเห็นไหมคะหอม โอเคค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สาวสกลคนงามค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ